สวัสดีครับ อยู่กับ FirstChilling นะครับ วันนี้เช่นเคย วันนี้เป็น ใน part ของการรีวิวการใช้งาน R1 คันนี้เบื้องต้นนะครับ จากที่ผมได้ใช้มาช่วงระยะหนึ่ง เราจะมาแจกแจงกันเป็นข้อๆ เท่าที่ ผมพอจะตอบได้จากการใช้งานเบื้องต้นนะครับผม เดี๋ยวไปที่ข้อแรกเลย
ทำไมถึงเลือกซื้อบิ๊กไบค์
ทำไมถึงเลือกซื้อ Bigbike ถึงเลือกที่จะใช้ Bigbike ใช่ไหม ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าผมเนี่ยส่วนตัวนะฮะเป็นคนที่ ชอบขับมอเตอร์ไซค์มาก ตั้งแต่เด็กแล้วแหละ แล้วก็ เป็นคนที่หลายๆคนอาจจะเป็นเหมือนผมก็ได้นะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัว มันบวกด้วยความที่เราเป็นคนขี้เมารถยนต์อะนะเวลานั่งรถยนต์แล้วก็รู้สึก มันอดอู้อะแล้วก็เป็นคนที่พอขับรถยนต์ได้ไม่ไกลอะ จะหลับมันง่วงไม่รู้เป็นไร แต่พอขับมอเตอร์ไซค์คือแบบไปไกลๆก็ไม่ง่วงไม่ คือมัน อาจจะเป็นเพราะลมที่ปะทะหน้าเราแล้วความรู้สึก ซึ่ง feeling เนี่ยการใช้งานขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวกับขับรถยนต์ไปเที่ยวเนี่ยโหโคตรต่างกันเลย แล้วผมอะไรที่ชอบมากกับการขับมอเตอร์ไซค์เที่ยว ผมก็เลยเลือกที่จะซื้อบิ๊กไบค์แล้วอีกอย่างเนี่ยการที่ผมใช้ชีวิตอยู่ใน กรุงเทพเนี่ย มันง่ายกว่าการซอกแซกซอกซอยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือผมก็มีมอเตอร์ไซค์ไว้2คันนะ จะมีมอเตอร์ไซค์คันเล็กไว้ขับใช้งานทำงานหลักๆเลยที่ใช้ทุกวัน แต่ว่าคันนี้เนี่ยก็จะ ผมให้นิยามว่า คันนั้นอะรถใช้งาน Yamaha Aerox อะ เป็นรถหาเงิน แต่คันนี้เป็นรถหาทำ <laughs> คือแบบ อยู่บนมันแล้วมีความสุขขับเล่นแค่วันที่อยากจะได้ความสุขจากมันอย่างเงี้ยอยากจะมีความสุขจากมันก็ขับไม่บ่อยหรอกไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ มีเรื่องอะไรอีก
R1 คันนี้เป็นบิ๊กไบค์คันแรกในชีวิตเลยไหม
คันนี้ถือได้ว่าเป็นคันที่2ในชีวิตเพราะว่าผมเคยขับ Z800 มาก่อน เป็น Z800 ซึ่ง เราใช้มาสักระยะหนึ่ง แล้วเราใช้งานมาแล้วเรารู้สึก ตอบกับใจตัวเองได้ว่าเราไม่ชอบ naked อ่ะ ไม่ชอบ naked นี่หว่า เราชอบสปอร์ตยิ่งพอได้ไปคร่อมรถของเพื่อน อย่าง ZX10 หรือว่า GSXR โห กูเป็นคนสปอร์ต <laughs> มันต้องสปอร์ตเท่านั้น เลยเอา Z800 ไป แปลงเป็นสปอร์ตแปลง fairing แล้วเราก็เรียกรหัสเท่ๆของเราว่า ZX8R ซึ่งบางคนอาจจะเคยเห็นใน YouTube แป๊บนึง
โอเค
นอกจากแถวนี้รถจะเยอะ เครื่องบิน <laughs> ทั้งวัน ไปแล้วเนาะโอเคเมื่อกี้ถึงไหนละหรือว่าไปแปลงเป็น ZX8R ซึ่งบางคนอาจจะเคยผ่านตามมาในYouTube
ใช่
บ้างหรือว่าในโซเชียลบ้างเพราะว่าเคยมี เว็บเพจ You Like ยุคนั้นน่ะ นำคลิปผมไปลงเหมือนกัน นั่นแหละมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนสปอร์ต แล้วเราก็ บอกกับใจตัวเองลึกๆว่าวันหนึ่งอ่ะถ้าเราพร้อม เราจะซื้อสปอร์ตมาขับสปอร์ตแท้แบบนี้ ซึ่งเราก็หยุดขับบิ๊กไบค์ไปประมาณ 6-7 ปีนะ ตั้งแต่ขาย ZX8 ตั้งแต่ขาย Z800 ไป ประมาณ 6-7 ปีผมถึงเนี่ยมาถึงวันนี้เพิ่งกลับมาขับเป็นสปอร์ตเลยก็เลยเป็นคันที่ 2 ที่ตอบโจทย์ผมมากๆแล้วรู้สึกว่าเป็นตัวที่คือตัวพันสำหรับผมมามันสุดละก็เลย คิดว่าจบตัวนี้อ่ะข้อต่อไปฮะ
จะถามว่าทำไมต้องเป็น R1 แต่ว่าเหมือนพี่ก็ตอบไปแล้วแหละ
ทำไมต้องเป็น R1 ทำไมต้องเป็น R1
ใช่
เรายังไม่ได้ตอบ เพราะอะไรรู้ไหม การที่เมื่อก่อนหน้านี้ผมขับ Z800 มันเป็นคันแรกเรารู้สึกว่าถ้าเราจะซื้อ4สูบสักคันหนึ่งเนี่ย มันต้อง4สูบเรียงเสียงมันต้องหวานเวลาลากมันป๊าดอย่างเงี้ย แต่พอ วันนี้อายุเราเยอะขึ้นแล้วเรารู้สึกว่า เรา ความรู้สึกส่วนตัวนะเรารู้สึกว่ารถ บิ๊กไบค์4สูบเรียงอ่ะเป็นรถที่ มันต้องลากรอบขับเร็วหน่อยแล้วมันเสียงมันจะเพาะเสียงมันถึงจะออกแบบ character มันจะชัดออกมาดมันถึงจะ แบบสไตล์อ่ะแต่พอเป็น เรามาได้ฟังเสียงของ R1 ที่เป็นเครื่อง
A few moments later.
เมมเต็ม โอเคมาต่อเมื่อกี้พูดถึงเรื่องพอเราได้มารู้จัก R1 ที่เป็นเครื่อง Crossplane ต้องบอกว่า จากที่เราดูใน YouTube นะ ตอนแรกเนี่ย เชื่อไหม เราได้ยินเสียงใน YouTube เสียงรถ R1 ตั้งแต่ตอนแรกอะ ไม่เคยมองเลยไม่เคยสนใจเลย เพราะว่า เสียงที่มันออกมาใน YouTube เวลาเขาอัดเสียงมาเสียงท่อเรารู้สึกว่า ทำไมเสียงเหมือนแบบว่า R3 แต่พอได้ไปเจอตัวจริงไปฟังเสียงจริงๆที่ไม่ใช่เสียงจากคลิป YouTube เนี่ยโห มันคนละ feeling เลยเรารู้สึกว่าโหใช่ว่ะเสียงแบบ รอบเดินเบาแบบดุดันอะไรอย่างเงี้ยเราเลยแบบว่าตัวเนี้ยน่าจะตอบโจทย์เราเพราะว่า ด้วยความที่อย่างที่บอกอายุเราเยอะขึ้นแล้วเราอยากจะขับแบบ ไม่ได้อยากขับเร็วไม่ได้อยากขับรอบลากรอบแบบอาจจะมีบ้างบางครั้งที่แบบว่าอยากสนุกแบบเปิดคันเร่งเปิด torque แบบเล่นให้มันดึงแบบดึงเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่อยากจะ top speed มากแล้วก็ ตาม channel เลยชิลสายชิลก็เลย มาเลือก R1 ตอนนี้มันเลย ต้องเป็น R1 เท่านั้นเสียงมันไม่เหมือนใครจริงๆชอบมาก ข้อต่อไปฮะ
คำถามนี้คนน่าจะสงสัยเยอะ ความสูงมีผลกับตัวรถแค่ไหน
ต้องบอกว่าจากที่ผมดูรีวิวมา ก่อนที่จะซื้อด้วยแล้วก็จนมาใช้เองด้วยเนี่ยต้องยอมรับว่า ตัวเบาะมันกว้าง มันเลยทำให้ มันกินช่วงขาเราไปอ่ะ พอสมควร แล้วก็มีบางคนบอกว่าพักเท้ามันสูงหรืออะไรก็แล้วแต่ เอางี้เดี๋ยวผมลองคล่อมให้ดูตัวผมเนี่ยสูง171ประมาณนี้เดี๋ยว ลองคล่อมให้ดูว่าพอมันลงสองเท้าเนี่ยมันประมาณไหนนี่พื้นมันไม่เสมอ เดี๋ยวมาเหยียบตรงนี้เนี่ยถ้าผมลงสองเท้าเนี่ยอย่างนี้เลยนี่คือใส่กางเกงแบบที่เป็นจ็อกกิ้งยีน ก็จะลงประมาณนี้ แต่ถ้าแบบว่าเท้าเดียวสบายเลย อาจจะเป็นเพราะผมเป็นคนตัวสั้นขายาวด้วยมั้ง มันก็เลยแบบ ไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่ แต่ ข้อดีที่ผมเพิ่งค้นพบนะ R1 อ่ะ คืออะไรรู้ป่ะ เบาะมันกว้างมาก พอเบาะกว้างคืออะไร คนซ้อน <laughs> ถ้าหากใครมีแฟน ที่ตัวเล็ก เวลาขับทางไกลอ่ะ
เครื่องบินเยอะ
ขาที่สองละ ไปยัง อ่ะต่อ เบาะมันกว้างคราวนี้พอเวลาแฟนถ้าแฟนแบบแฟนเราตัวเล็กอย่างแฟนผมตัวเล็ก เวลาขับทางไกลเนี่ยเราลงมากองมานั่งด้วยกันเบาะนี้เลยแล้วมันไม่น่ากลัวเพราะการที่ซ้อนอยู่ข้างบนเนี่ย
ใช่
เราก็เคยซ้อนนะน่ากลัวน่ากลัวมากมันสูงแล้วมันแบบมันห่างอ่ะมันกว้าง แฟนจะกอดทีคือมัน
<chuckles>
ข้างหลังก็จับไม่ค่อยสะดวกเหมือนรุ่นอื่นตัวนี้ก็กลัวอะไรเงี้ย ใช่มันอย่างรุ่นอื่นมันจะมีที่จับข้างล่างใช่ไหมล่ะแต่เนี้ยเราแต่งเป็นตัวนี้มันก็ไม่มี นั่นแหละ ถือว่าเป็นบางคนก็มองเป็นข้อเสียบางคนก็มองอย่างตัวผมมองเป็นข้อดี การที่เบาะกว้าง มันสูงจริง
นั่งได้สองคน
มันสูงจริงนะเพราะว่าจากที่ผมเคยคล่อม Suzuki GSX-R 1000 กับ ZX-10R ซึ่งก่อนที่ผมจะ มาเลือกดู R1 เนี่ยผมตัดสินใจอย่างเดียวเลยรุ่นเดียวที่ผมจะซื้อที่เป็นตัวพันเนี่ยหลังจากขาย Z800 ไปอ่ะคือ ZX10 เท่านั้นเพราะผมเคยคล่อมของรุ่นน้องแล้วแบบ มึงสร้างมาเพื่อกูอ่ะแบบ ขับแล้วมันคือแบบ พอดีเลยอ่ะคือหล่อแบบไม่เมื่อยไม่อะไรรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันต้องตอบโจทย์ R1 เนี่ยที่ซื้อมาเนี่ย ไม่เคยลองขับนะครับ ซื้อมาแล้วขับจริงเลย คือก็ลุ้นเหมือนกันว่ามันจะเมื่อยอย่างที่เขาบอกคนเขาบอกไหม ไปเรื่องของ feeling ความเมื่อยนะผมต่อไปเลยแล้วกัน หลายๆคนบอกว่าเมื่อยมากการขับทรงสปอร์ตแบบนี้แล้วยิ่งเป็น R1 ที่องศาแฮนด์อ่ะมันหมอบมันบังคับหมอบ แต่ สำหรับตัวผมนะ ผมใช้มาเนี่ย ผมไม่ได้รู้สึกเมื่อยอะไรอาจจะมีตึงๆนิดหน่อย ผมว่ามันต้องเป็นเรื่องของการปรับตัวท่านั่ง แล้วอีกอย่างเนี่ยผมเป็นคนออกกำลังกายอยู่ตลอด ว่ายน้ำบ้างยกเวทมันเลยทำให้รู้สึกว่าเส้นเรามันก็คลายๆมันก็ ไม่ได้รู้สึกตึงไม่ได้รู้สึกเมื่อยใดๆเท่าไหร่ใช่ feeling การขับขี่ก็ กระชับที่มันดูรู้สึกมั่นคงดี ไปที่ข้อต่อไปฮะ
ท่าทางการขับความเมื่อยเวลาขี่ไกลๆ
ไกลๆเนี่ยผมยังไม่ได้ลองไปไกลๆมากๆก็ขับแค่แบบใกล้ๆอยู่แบบว่าอยู่บนมอไซค์ไม่ถึงชั่วโมงประมาณครึ่งชั่วโมง30นาที40นาทีเนี่ย ก็ ไม่ได้รู้สึกว่ามันเมื่อยอะไรใดๆนะอาจจะเป็นเพราะ ตัวเราเป็นคน ชอบท่านั่งรถที่มันเป็นสปอร์ตอยู่แล้วตรงกันข้ามนะบางคนบอกว่าเป็นรถ naked หรือว่า touring หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นทรงแฮนด์ตรงอ่ะ ไม่เมื่อยแต่ผมอ่ะเป็นคนที่ขับรถแฮนด์ตรงอย่างเงี้ยเมื่อย แปลกมากแต่ขับสปอร์ต ตั้งแต่ตอนที่เอา Z800 ไปแปลงเป็น สปอร์ตเนี่ยแต่ซึ่งมันไม่ใช่สปอร์ตแท้ทรงมันอาจจะไม่ได้ก้มแบบนี้ก็เถอะแต่ผมขับกลับบ้าน400โลอะไรอย่างเงี้ยผมไม่เคยรู้สึกเมื่อยเลยแล้วอีกอย่างมันไม่ปะทะลมด้วยมันก็ไม่รู้สึกเหนื่อยเวลาเดินทางไกลซึ่งผม happy มากนะ มีเรื่องอะไรอีกฮะ
จากที่มองด้วยสายตา หนูคิดว่ารถมันหนัก พี่คิดว่ารถมันหนักมากไหม
หนักมากไหมเหรอ คิดว่า หนักพอสมควรแต่ไม่หนักมาก ซึ่งเราผ่าน Z800 มาแล้วเนี่ยไม่มีคันไหนหนักแล้ว นี่คือแบบว่า ผมก็เข็นชิลนะเข็นทุกวันนี้ก็เข็นเข้าออกคอนโด ออกไปสตาร์ทข้างนอก <laughs> เป็นประเด็นอยู่ <laughs> บางคนก็คิดว่า เราแบบ เราสร้างภาพ สามารถคิดแบบนั้นได้แต่ว่าเราอะใช้ชีวิตแบบนี้จริงๆเพราะว่าเราอยู่คอนโดนี้มานานแล้วก็ก่อนที่เราจะซื้อคันนี้ เราก็เคยมีประสบการณ์ที่แบบว่า ชั้นล่างเนี่ยจะมีฮาร์เลย์อยู่คันนึงอันนี้แบบ exclusive เลยนะ เราอะอยู่ชั้น2ซึ่งมันเต็มๆเลยพอเขาสตาร์ททีนึงเนี่ยเขาสตาร์ทใต้คอนโดรู้สึกโอ้ยมันดังยังเลยวะแล้วเลยก็รู้สึกกับตัวเองว่าวันหนึ่งถ้ากูมีรถนะกูจะไม่สตาร์ทใต้คอนโดจริงแล้วจนทุกวันเนี่ยผมใช้รถมาผมไม่เคยสตาร์ทใต้คอนโดสักครั้งสักแอะเดียวเลย ผมก็จะเข็นไปสตาร์ท หน้าคอนโดเข้ามาก็จะ ดับรถที่หน้าไม้กั้นแล้วเข็นเข้ามา ในคอนโดนี่จะถือเป็นอาณาเขตที่ผมจะไม่ใช้เสียงของรถผมเลยใช่ ผมไม่รู้สึกหนักนะวันหนึ่งบางวันก็ออก3รอบ3รอบคือเราต้องเข็นเข้าออก6เที่ยวซึ่งมันก็พอใช้ได้ <laughs> จากที่จอดรถไปหน้าไม้กั้นอะไรเงี้ย ชิวๆฮะไม่ได้รู้สึกหนักมากขนาดนั้น
ความรู้สึกหลังการใช้พี่ happy กับมันมากไหม
เบื้องต้นนะที่ผมใช้งานมาผม happy กับมันมากเลยเพราะว่า R1 เป็นรถที่พลังมันเหลือ แต่คือเราตั้งใจจะขับ chill นะแต่บางวันมันมีบางวันที่เราครึ้มๆเราอยากจะเปิดสนุกสนุกก็คือเปิดแบบใกล้ๆอ่ะต้นๆแบบ เอาแบบว่ารอบต้นแบบกระชากกระชากดึงๆเนี่ยซึ่งแรงมันมีให้เราเหลือมาก เราก็เลยรู้สึกว่า คันนี้ เครื่องพันเนี่ย R1 เนี่ยตัวเนี้ยตอบโจทย์เรามากแล้วก็ ผมคิดว่าจบสำหรับผมเลยผมชอบผมรักมันมากเลยนะ ไม่ใช่ว่าคันนี้ไม่มีข้อเสียนะ ไปในเรื่องหัวข้อของข้อเสียก็ได้ ไปเรื่องของข้อเสียเลย
แล้วข้อเสียที่เจอกับคันเนี้ยมีอะไรบ้าง
เราก็คงตอบได้แค่เบื้องต้นนะข้อเสียเราก็คงรู้สึกว่า หล่อเกินไป รถมันหล่อเกินไป แล้วก็ ต้องบอกว่า R1 น่ะความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ผมรู้สึกว่าท่อใบเนี้ย แอโร่ มันเหมือนมันทำมาเพื่อ R1 อะ R1 คือ ใส่ท่อตัวนี้แล้วคือเสียงมันสำหรับตัวผมมันใช่ที่สุดเลยอะ ข้อเสียของมันก็คืออะไรรู้ป่ะมันจะดังหน่อยนึง แต่เราสามารถมีวิธีการขับที่ ช่วงชุมชนหรืออะไรใดๆเนี่ยผมจะค่อยๆเลี้ยงเกียร์2ในช่วงเขตชุมชนหรืออะไรเงี้ยเป็นแบบผมก็จะพยายามปล่อยไหลหรืออะไรใดๆเพื่อ save เสียง พอระดับหนึ่ง เนี่ยข้อเสียมันคืออาจจะดังไปนิดนึงแต่ character เสียงมันใช่มากเลยอะผมลอง ไปเจอตัวจริง ท่อใบอื่นแล้วรู้สึกว่า บางคันเสียงมันเพราะนะแต่ว่ามันรู้สึกมันสุภาพไปหรือว่า บางคนอ่ะอาจจะรู้สึกไปเลยด้วยว่า เสียงแม่งเหมือน R3 เลยอะอะไรอย่างเงี้ยมันทำไมไม่เหมือนเครื่องพันเลยใช่แต่พอเป็นท่อตัวเนี้ยรู้สึกว่าเนี่ย character ตัวพันอ่ะเสียงของ crossplane มันต้องแบบเนี้ย สำหรับความคิดเห็นผมนะผมเลยเลือกที่จะใช้ตัวนี้เราก็เกรงใจแบบว่าคนรอบข้างระดับหนึ่งนะเราก็ อย่างที่คอนโดเนี่ยเราก็รับผิดชอบ ส่วนหนึ่งในส่วนของเราที่ท่อเราดังเราจะไม่สตาร์ทใต้ตึกเราก็จะพยายามออกไป
แล้วช่วงเนี้ยเห็นมีดราม่าในช่องเกี่ยวกับท่อดัง ทำไมไม่ใช้ท่อเดิม พี่มีความคิดเห็นยังไงบ้าง
ปัญหาโลกแตกเรื่องท่อเดิมกับบิ๊กไบค์เป็นปัญหาโลกแตกมากๆเลยนะ ต้องบอกว่าคนที่ ขับขี่ใช้บิ๊กไบค์จริงเนี่ย ซึ่งมีบางคนต้องยอมรับว่าบางคนก็ชอบที่ชอบท่อเดิมชอบท่อเงียบแต่อย่างส่วนตัวผมอะ เคยมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีกับท่อเดิมค่อนข้างเยอะตั้งแต่ตอนขับ Z800 แล้วเวลาขับทางไกลไปต่างจังหวัด อย่างเงี้ย เวลาเรามาท่อเงียบท่อเดิมอ่ะ บางครั้งอ่ะรถใหญ่เขาไม่รู้แล้วว่าเรามาจากไหนและด้วยความที่รถบิ๊กไบค์ของเราเนี่ยนะมันเป็นรถที่ทำความเร็วสูงก็คือเวลามันพุ่งจะแซงหรือออกไปอย่างเงี้ยมันจะเร็วกว่ารถปกติด้วยความที่รถมันเบาแล้วเครื่องมันใหญ่ใช่ไหมมันก็จะไปเร็วมาเร็วกลายเป็นเราออกไปบางทีเขาไม่ได้ยินท่อเดิมเนี่ยมันเงียบจนเขาอาจจะไม่ได้ยินไงเขาอยู่ในรถ เขาก็อาจจะปาดหน้ามาโดยที่เขาไม่รู้ตัวเขาเบี่ยงมาโดยที่ไม่รู้ ว่าเรามาแต่ การที่ใช้ท่อแต่งมันก็อาจจะช่วย save ตรงนี้ได้ในระดับหนึ่งนะที่แบบว่าทำให้มันมีเสียงของเครื่อง ระดับหนึ่งแหละให้เขารู้สึกว่า มานี่หว่ามาข้างหลังอะไรเงี้ยต้องดูก่อนมาจากตรงไหนจะปาดออกมาดีไหมอย่างเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมไม่ชอบท่อเดิมครับไม่ชอบเสียงท่อเดิมเลยผมชอบเสียงท่ออันนี้ ผมเลยใช้ท่อใบนี้และ ผมจะจัดการกับตัวเองในระดับหนึ่งก็คือ บางสิ่งที่เราทำได้ อย่างการที่เราเข็นออกไปสตาร์ทนอกคอนโด ก่อนเข้ามาเราก็ดับเครื่องเข้ามาหรือว่าเวลาขับในชุมชนเราก็จะพยายามไม่ลาก ไม่ให้เสียงมันลั่นหนวกหูชาวบ้าน แต่ว่ามันก็ระดับหนึ่งละฮะบางคนที่ไม่ชอบเขาก็จะไม่ชอบเลยแล้วเขาก็ที่คนที่ไม่ได้ใช้บิ๊กไบค์อย่างเราอ่ะอาจจะไม่เข้าใจในมุมของเราเลยซึ่งอันเนี้ยก็เราก็ต้องเคารพเขาเช่นกัน เขาก็อาจจะต้องเคารพการตัดสินใจของเราเช่นกันซึ่งอันเนี้ยเราไปบังคับเขาไม่ได้ซึ่งดราม่าตรงเนี้ยผมไม่ได้ซีเรียสไม่ได้เก็บมาใส่ใจเลยเพราะว่า เราจัดการที่ตัวเราเองส่วนหนึ่งอันนี้ก็คือเข้าใจตรงกันนะครับ อันนี้คือไม่ได้ว่าจะไปก้าวก่ายอะไรใครใครที่ไม่พอใจหรือว่าไม่ชอบในจุดนี้ก็ต้องขอโทษไว้ด้วยนะครับผม โอเคมีอะไรอีกไหมหมดยัง
โอเค หนูหมดคำถามแล้ว
โอเคถ้างั้นก็ คลิปนี้ เป็น part ของการรีวิวการใช้งาน R1 คันนี้เบื้องต้น นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวการใช้งานเรื่อยๆถ้าผมไปเจอ ข้อดีเพิ่มเติมหรือข้อเสียเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวจะมาอัพคลิปลงในช่องนี้แหละมาพูดคุยมาเล่าสู่กันฟังนะแล้วก็จะมาแชร์กันแล้วก็ เพื่อนๆคนไหนอยากให้เรา ทำคลิป แบบไหน ลองส่งโจทย์มาลองคอมเมนต์โจทย์มาถ้าโจทย์นั้นเนี่ยเราพอที่จะทำได้เดี๋ยวเราจัดให้นะแล้วก็เนี้ยก็โอ้ โปรเจกต์ในหัวเยอะเลยเดี๋ยวมีอะไรที่จะมาสนุกกันเยอะเลยปีนี้เดี๋ยวจะ หาคอนเทนต์มาเล่นกับ R1 คันนี้แหละลูกชายคันนี้แหละนะก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะขอเอาไว้แค่นี้ การรีวิวการใช้งานเบื้องต้น R1 ก็มีประมาณนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคอนเทนต์อะไรจะพาไปเจอกับใครจะไปที่ไหน ไม่กี่วันหรอกครับ เดี๋ยวมาเจอกันวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคลิปหน้ามาเจอกันใหม่กับ FirstChilling นะครับ ถ้า คุณชอบคอนเทนต์นี้ แน่นอนคลิปหน้าเราเจอกันบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย มีอีกคำถามหนึ่ง
อ้าวยังไม่หมดอ่ะ
รถนี้มีชื่อไหม
รถคันนี้มีชื่อไหม
ใช่
รถคันนี้ชื่อว่า
ว่า
น้องเงิน ปะ
น้องเงิน